สวัสดีครับ บันทึกณวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวข้องนะครับ มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงปู่ทองดำ อินทวังโสนะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ สายเมืองลพบุรี ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในระดับแถวหน้านะครับ ในเวลานี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่ยืนระยะเวลามาอย่างยาวนานนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ หลวงปู่ทองดำ อินทวังโสนะครับ ท่านอยู่ที่วัดถ้ำตะเพียนทองนะครับ ตำบลห้วยขุนรามนะครับ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่ถือว่าเป็นมังกรพัดถิ่นอีกหนึ่งองค์นะครับ เพราะว่าองค์ท่านนะครับ เป็นลูกศิษย์ในพระครูประสาทขันธคุณนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงพ่อมุม อินทปัญโยนะครับ วัดปราสาทเย่อเหนือ ตำบลปราสาทเย่อ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พระเกจิคณาจารย์ในยุคกลางที่ถือว่าเป็นสุดยอดพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ได้รับความเคารพยกย่องนะครับ จากพวกนักรบชาวต่างชาตินะครับ หรือที่เราเรียกกัน GI นะครับ ชาวอเมริกันนิโกรนะครับ เขาเรียกกันว่าซัตเตอร์มุมนะครับ ถือว่าบรรดาช่วงสงครามนะครับ ช่วงสงครามฝรั่งเศสนะครับ สงครามฝรั่งเศส สงครามเวียดนาม <coughs> นะครับ ในรอบที่สองต้องบอกงี้ในรอบที่สองนะครับ ซึ่งเป็นการผลัดเปลี่ยนนะครับ ผลัดเปลี่ยนมาจากฝรั่งเศสมาเป็นอเมริการบกับเวียดนามนะครับ สมัยนั้นนะฮะก็ต้องลอง <coughs> ไปศึกษาค้นคว้าดูนะครับ เรื่องราวในประวัติศาสตร์ตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นอยู่ในช่วงต่อเนื่อง มาจากสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุคสมัยหนึ่งเนี่ยฮะที่ประเทศไทยนะครับที่ได้รับอิทธิพลมาจากทาง อารยธรรมมาจากทางฝากฝั่งตะวันตกนะครับ ก็ถือว่าหลวงปู่ทองดำอินทวงโสเนี่ยเป็นอันเตวาสีลูกศิษย์ในของหลวงพ่อมุม นะครับอินทปัญโยก็ถือว่าเรา ทราบเรื่องราวกันอย่างกว้างขวางนะครับไม่ได้เมคนะฮะไม่ได้เมคไม่ได้โม้ นะครับ แล้วก็ หลวงปู่ทองดำนะครับอินทวังโสเนี่ย นะครับยังไปควบรวมนะครับควบรวมกับ พระราช สังวราพิมลนะครับพระราชสังวราพิมลหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนวัด ประดู่ชิมพีสามแยกท่าพระ กรุงเทพมหานครนะครับถือว่าเรื่องราวเนี่ยนะฮะ ท่านเป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์นะครับถือว่าเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ ย้อนหลังไปได้ถึง44ปีนะครับก็คือช่วง ประมาณช่วง44ปี45 46ปีนะครับช่วงปีตั้งแต่พุทธศักราช 2520 เลยนะครับ ถือว่าท่านได้นะครับในสมัยนั้นเนี่ยท่านมาอยู่วัดถ้ำตะเพียนทองใหม่ๆนะครับมาบูรณะพัฒนาวัดถ้ำตะเพียนทองท่านก็มาขอบารมีนะครับจากหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนเนี่ยนะในการจัดสร้างวัตถุมงคล หลากหลายรุ่นแล้วก็ให้หลวงปู่โตท่านเมตตาเป็นประธานในการนั่งปกปลุกเสกนี่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะถือว่าเรื่องราวนี้น่าสนใจเลยว่าหลวงปู่ทองดำอินท วังโสเนี่ยท่านถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ยุคกลางนะครับยุคกลางค่อนมาทางยุคใหม่ แล้วก็ค่อนมาทางยุคปัจจุบันเพราะว่าท่านยังดำรงธาตุขันธ์สังขารอยู่ นะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็น่าจะเกือบ90นะครับเกือบ90พรรษาแล้วนะฮะก็ประมาณ88 89ท่าน จึงมีความเกี่ยวข้องไขว้รวมไว้กับทางหลวง พ่อมุมนะครับ อินทปัญโยและก็หลวงปู่โตอินทสุวรรณโนนะครับถือว่ามีความน่าสนใจถือว่าเรื่องราวเนี่ยนะฮะ รับทราบกันโดยทั่วไปโดยสาธารณสุขโดย โสภณสาธารณะนะครับไม่ได้ไปปรุงแต่งกันนะเพราะเรื่องราวตัวนี้นะผ่านมากันก็ใน44 45 46 ปี นะครับโกหกกันไม่ได้นะครับเรื่องราวตัวนี้ไม่ใช่ว่ามาเกิดในยุคหลังยุคปัจจุบัน นะครับที่เราจะมาปรุงแต่งกันได้วันนี้เราจะมาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องอะไร นะครับก็หยิบยกเรื่องราวที่เป็นช็อตสั้นๆที่มาคุยกันก็คือ เรื่องตะกรุดนะครับ ตะกรุดนี้ถือว่าเป็นตะกรุดดอกเล็กนะครับ ดอกเล็ก นะครับ เป็นตะกรุดไหมเจ็ดสีนะครับ ถือว่าเป็น ตะกรุดที่ท่านเอาไว้ต้อนรับ รอง ศรัทธาประชาชนก็คือท่านจารย์ยันอะไรผมก็ไม่ทราบ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะจะเจอท่านเนี่ยในงานพุทธาภิเษกที่วัดโพเทพประสิทธิ์นะครับ ในครั้งนั้นท่านมานั่งปลุกเสกวัตถุมงคลนะฮะ รุ่นเจริญพรหรือรุ่นอะไรสักรุ่นหนึ่งนะฮะของหลวงพ่อสวัสดิ์โอภาโสเนี่ยนะฮะท่านมาถึงก็ได้กราบนมัสการท่านก็ได้ร่วมทำบุญกับท่านดอกละ100 บาท นะครับ ดอกละ100 บาทก็เป็นดอกประมาณ ความยาว2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ก็โลหะ นะครับ ก็เป็นแผ่นโลหะสำเร็จรูปเนี่ยแล้วแผ่นรีดบางเนี่ยนะฮะ นะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ได้แกะดูไม่ได้ขี้ดูเหมือนกันท่านก็รวมทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ค่ายานพาหนะนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนองค์ท่านนะฮะก็ถือว่าเป็นของรับแขกต้อนรับแขกนะครับ ที่หยิบยกเรื่องราวของหลวงพ่อทองดำอินทวังโสมาในวันนี้ก็คือจะบอกให้ท่านได้ติดตามหานะครับ เพราะว่าท่านจะสร้างวัตถุมงคลไว้ มากมายหลายรุ่นนะครับ ในพื้นที่เมืองลพบุรีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมกัน นะครับ แต่อาจจะไม่กว้างขวางไม่โด่งดังเปี้ยงป้าง นะครับ ถ้าชื่อชั้นนะครับ ชื่อชั้นก็คงจะเทียบ ไม่ได้กับพระเกจิอาจารย์อีกหลายรูปหลายองค์นะฮะก็คงจะต้องรอเวลา นะครับ เพราะว่านี่ก็รอเวลากันเนิ่นนานมาถึง40กว่าปี นะครับ ถึง40 ปีก็ถือว่ามีแฟนคลับ ถือว่ามีลูกศิษย์อยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่พอสมควรเลยนะฮะที่เขาเล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนในวัตถุมงคลของท่าน ก็ถือว่าราคายังเบานะครับ ราคายังเบายังสัมผัสจับต้องได้ นะครับ ก็เลยวันนี้หยิบยกนะครับ เรื่องราวของตะกรุดไหมเจ็ดสีนะครับ มาให้ดูก็ประมาณว่าเป็นตะกรุด ที่ดีเด่นในทางด้านเมตตามหานิยม นะครับ ดีเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะฮะเป็นตะกรุดดอกเล็กๆเอาไว้ทางด้านพกทรัพย์ค้าขายพกพาติดตัวไปได้ง่ายนะครับ ก็ไม่เน้นหนักจัดเต็มในด้านของ ความคงกระพันชาตรีต้องบอกอย่างนี้นะฮะเพราะว่าลงยันนี่ก็ลงยันเล็กไม่ได้ลงยันใหญ่นะครับ เพราะพื้นที่มันจำกัดอยู่ประมาณ2 นิ้วครึ่งคูณ2 นิ้วครึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นตะกรุดที่ท่านเอาไว้รับแขกเอาไว้รับรองลูกศิษย์ลูกหา นะครับ หรือว่าเวลาท่านไป งานพุทธาภิเษกก็เอาติดตัวไปให้ลูกศิษย์ได้ร่วมทำบุญกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง พระเกจิคณาจารย์ของเมืองลพบุรีนะฮะท่านเป็นมังกรมัดถิ่นนะฮะเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อมุม นะครับ อินท ปัญโยนะครับ เป็นชาวเมืองศรีสะเกษเอาอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปสืบค้นหาประวัติเรื่องราวของหลวงพ่อทองดำอินท นะครับ อินทวังโสนะครับ ก็ลองดูนะฮะเพราะก็ถือว่ามีการเผยแพร่ต่อเนื่องกันมานานนะฮะถ้าหากว่า นักเล่นรุ่นเก่าๆเนี่ยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 นะฮะก็น่าจะทราบดูว่าก็ของ ศูนย์พระเครื่องนะครับศูนย์พระเครื่องของ อาจารย์วิราชนะอาจารย์วิราชท่านเสียชีวิตไปเนิ่นนานแล้ว กับคุณป้าเลยเนี่ยศูนย์พระเครื่องอยู่จรัญสนิทวงศ์35นะผมจำไม่ได้แล้ว นะครับเนิ่นนานหลายปีแล้วเคยไปเริ่มเก็บวัตถุมงคล ใหม่ๆตอนสมัยผมยังเรียนหนังสืออยู่นะฮะก็ถือว่าท่านจัดสร้างวัตถุมงคลมาเนี่ยนะฮะสมัยนั้นเหรียญปิดตาบัว8กีบนะ เหรียญเล็กๆนี่แหละเหรียญบางขนาดประมาณเหรียญบาทเนี่ยแหละนะฮะเหรียญบาทสมัย ปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยให้ลูกทำบุญเหรียญละบาทนะครับถือว่าโอ้ตอนนั้นได้รับความกระแสความนิยมฮือฮา นะครับก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะแล้วแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นพบเห็นเจอแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรื่องราวการจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะในนามของหลวงพ่อทองดำ อินทวังโส ในชั้นหลังมาเนี่ยน่าจะพี่ใหญ่ใจดีนะครับที่เป็นคนต้นแบบนะครับของวงการพระเครื่องสายพระใหม่คุณเดชานะฮะเดชาสุภฤทธิ์พิมพวัฒน์เนี่ย นะฮะเขาเป็นผู้จัดแจงดูแลผมก็พอจะมีวัตถุมงคลของท่านอยู่บ้างบางรุ่นเป็นบางรุ่น นะครับไม่ได้เยอะแยะนะครับไม่ได้เยอะแยะ นะครับแล้วก็จะมีเก็บบ้างส่วนตัวมั่งเดี๋ยวต้องไปสืบค้นหา นะครับบางอย่างผมก็มีเก็บถ่ายรูปเอาไว้มั่งแล้ว นะครับแต่เหรียญก็บางครั้งบางคราวก็ไม่ทราบว่าหายไปไหนวันนี้ก็เลยหยิบยกเรื่องราวของตะกรุดนะครับพระเกจิคณาจารย์ที่ถือว่าเป็น พระเกจิคณาจารย์ในยุคใหม่ก็ได้นะครับเอามาให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะถือว่าเป็นตะกรุดที่เอาไว้รับแขกนะแล้วก็แนะนำอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ของเมืองลพบุรีนะครับที่มีความน่าสนใจในการเล่นหาเก็บสะสมวัตถุมงคลนะฮะก็ลองดูนะฮะว่า อนาคตนะครับก็เป็นพระอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่อนาคตนะฮะที่จะอาจจะมีราคานะครับสูงขึ้น กว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้ราคาก็ยังสัมผัสจับต้องได้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เรามา ช็อตสั้นๆช็อตเล็กๆนะครับให้ได้หายคิดถึงกันเพราะว่าติดภารกิจ นะครับติดภารกิจในการทำหนังสือนะครับเวลาทำหนังสือแล้วเนี่ยมันต้องใช้สมาธิวันหนึ่งทำไม่ค่อยได้มากไม่ค่อยได้มากได้มาหรอกเพราะมันต้องทำไปด้วยสืบค้นหาประวัติสืบค้นหาเรื่องราว นะครับเอามาปฏิปต่อตรงนี้ผมถือว่าคอนเทนต์น่ะมันน่าจะลงตัวแล้วแต่ที่ผม นะฮะยังทำฝืนทำต่ออยู่เลยอยู่เนี่ยนะฮะก็เพื่อ เช็คหน้าต้องบอกอย่างนี้เป็นการเช็คหน้าหนังสือ นะครับ ว่าเราจะต้อง เอาส่วนไหนใหม่ ก็เป็นหนังสือของหลวงปู่บุดดาปัญญาทโร นะครับ ก็ยังไม่ทราบเลยว่าเดี๋ยวจะ สำเร็จเสร็จสิ้นกันเมื่อไหร่นะครับ ก็ให้ได้ติดตามกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คงนะครับ ก็ขออนุญาตตัดตอน นะครับทอนลง นะลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีเรื่องราวใดจะได้ติดตามกันนะฮะก็ขอให้ได้ติดตามกัน ไปเป็นระยะไปเป็นโดยลำดับนะครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ